ก็ก็จะจะเป็นเรื่องของคนละครึ่งมากกว่านะครึ่งแรกเรานักเตะทำผลงานได้ดีในเรื่องของการเล่นกดดันแล้วก็ทำตามแทคติกที่เราพยายาม สร้างมาอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ปัญหาเดิมๆเรามีปัญหาในเรื่องของแดนสุดท้ายที่ เรื่องของการ เรียกการเปิดบอลการ เข้าทำหรืออะไรเงี้ยมันมันยัง ยังต้องต้องพัฒนาต่ออะไรเงี้ยแล้วก็พอครึ่งหลังปุ๊บ เชียงรายเขาก็พยายามที่จะเปลี่ยนวิธีการขึ้นมากดดันแล้วพยายามที่จะสร้างเกมรุกมากขึ้นมากกว่าครึ่งหลังเลยแล้วเราก็เลย ไม่เล่นแบบเดิมในครึ่งแรกมันทำให้ต้องถอย ไปเล่นเกมรับแล้วก็อาจจะเรื่องของความมั่นใจด้วยที่เรามีมาตลอดว่ามันมัน เขาเรียกอะไร ไม่ชนะหรือแพ้มามันทำให้เราก็กล้ากลัวที่จะเล่นแบบเดิมในครึ่งหลังอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เชียงรายสามารถที่จะกดดันได้ตลอดเวลาและมีโอกาสที่จะ ที่เสมอได้หลายครั้งเราเองแทนที่จะ มีจังหวะที่ควรจะได้ประตูจากเกมการเล่นชาติหรือจากการสร้างโอกาสไปทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ย มีค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราไม่ชัวร์เองมันก็เลยทำให้หมดกดดันในช่วงท้ายเกมก็ต้อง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 ชมเชียงรายที่ปรับเกมครึ่งหลังมาได้ดีกว่า
เป็นเป้าหมายเดิมเลยครับ
ก็เป็นเป้าหมายเดิมมาตั้งแต่ตั้งแต่ เริ่มต้นฤดูกาลที่เราตั้งเป้าหมายกันมาว่าเราพยายามที่จะ เป็นแชมป์ให้ได้ในปีนี้ไม่ว่าจะทั้งสามถ้วยนะก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหมอะไรเงี้ยพยายามที่จะ รักษาเส้นทางในช่วงเวลาที่เราสะดุดมาอะไรเงี้ยเราก็ยังยังบอกเด็กว่ายังยังอยู่ในเส้นทางนะอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าเราเรามีแมตช์ ตกค้างอีกหนึ่งนัดที่สามารถที่จะทำแต้มให้ใกล้เคียงขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยเพราะว่า ยังเหลืออีกตั้งเก้าถึงสิบแมตช์ที่ที่จะไม่มีการแข่งขันแล้วก็คู่ต่อสู้ก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดเหมือนกันในในการที่จะทำคะแนนหล่นหายเราก็ต้องโฟกัสที่ตัวเราเองตลอดเก้าถึงสิบแมตช์นี้เพื่อไม่ให้สะดุดแต้มมากไปกว่านี้เราต้องทำของตัวเราเองให้ให้ได้ทุกนัดในในแต่ละให้ได้สามแต้มทุกนัดก่อนอะไรเงี้ยก็ถึงไปโฟกัสที่ คู่ต่อสู้ ก็ก็ก็ต้องขอบคุณกองเชียร์แบงคอกด้วยที่สละเวลากันมาแล้วก็เดินทางกันตั้งไกลมากๆก็หวังว่าสามแต้มวันนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เดินทางกลับด้วยความ อะไรอะไร ความสุขกับสามแต้มที่ได้รับแล้วก็ ตลอดการเดินทางระยะยาวนะที่กลับกรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับแล้วก็ขอบคุณแฟนเชียงรายด้วยที่วันนี้เข้ามาชมกัน หนาแน่นมากแล้วก็ทำให้เกมมันสนุกและมีคุณภาพในการที่เราจะเล่น entertain แฟนบอลอะไรเงี้ย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ